เงินคงคลังของกัมพูชา ก็หมด อีกสองเดือนนี่จะเจอภาวะจุกๆเลยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ คราวนี้มาเป็นเรื่องที่ผมห่วงใยแหละ ถ้าเราเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ต เอาให้ฮุนเซนเป็นหลักเลยไอ้ฮุนเซนคือมีอำนาจบัญชาการทั้งหมดเลย จากทางการข่าวทราบว่ากัมพูชาได้รับ อาวุธ ที่มันใช้สั่งซื้อเอานะครับไปขอจากจีนไม่ได้มันเลยใช้สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อจากประเทศต่างๆสั่งซื้อจากประเทศต่างๆ ผมวิเคราะห์เอาเองนะครับ ด้วยความ คิดส่วนตัวผมผมเชื่อว่าไอ้ฮุนเซนจะต้องเปิดสงครามอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อแก้มือ ที่มันเสียหน้าที่มันพ่ายแพ้กับทหารไทยเที่ยวที่แล้ว ถ้าเกิดเปิดศึกสงครามอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะพ่ายแพ้แบบเที่ยวที่แล้วแต่มันจะเรียกร้องความ สงสาร จากชาวโลก นะครับ เรียกร้องความสงสารจากชาวโลกว่า มันโดนประเทศไทย รังแกมันถึงสองครั้ง บ้านเมืองมันแย่แล้ว และฮุนเซนไม่เสียดายละครับที่จะสูญเสียทหารอีกกี่พันคน มันไม่ได้สนใจครับ มันไม่ได้สนใจครับ ศพมันก็ไม่เก็บดูแลมันก็ไม่ดูแล มันถือว่าตายในหน้าที่เพื่อประเทศชาติก็เป็นปุ๋ยในเขมรไปแค่นั้น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการทำสงครามเที่ยวใหม่ของฮุนเซนมันสามารถ ชิงดินแดนที่แม่ทัพภาคสอง บุกยึดเข้าไว้สิบเอ็ดจุด คืนได้แม้แต่จุดเดียว มันก็ถือว่ามันกำไรมันชนะแล้วมันจะเสียชีวิตทหารมันอีกหลายพันคนมันไม่สนใจ นะครับ อาจจะช่องอานม้าตลาดตรงนั้นน่ะมันจะทุ่มกำลังเต็มที่เลยนะครับ เพื่อจะบุกจุดนั้น นะครับ ไอ้ปราสาท ตาเมือนธมอย่างเงี้ย มันจะทุ่มกำลังเต็มที่เลยครับทุ่มกำลังเต็มที่เลย จากการที่มันได้อาวุธเข้ามาอยู่ในกำมือมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะตีใช้ทหารราบมันเนี่ยบุกเข้ามา บุกเข้ามา มันเลยพยายามที่จะยิงแย่ จะยิงแย่ ยิงปักปักปักแย่เพื่อให้ทหารไทยเนี่ย ตอบโต้ตอบโต้แล้วมันจะถ่ายภาพคลิปวิดีโอเข้าไว้ แล้วก็อ้างว่าทหารไทยยิงก่อน แล้วมันก็จะสั่งบุก ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าผมจะมาทำให้พี่น้องประชาชนตกใจนะครับ ทำไมผมไปคาดการณ์ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง ตุลานี่ มันเป็นช่วงที่แม่ทัพภาคที่สองเกษียณ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเกษียณอายุ ผู้บัญชาการทหารเรือเกษียณอายุ โดยธรรมเนียมการปฏิบัติของประเทศไทย ผู้นำเหล่าทัพเกษียณอายุเขาจะต้องจัดงาน จัดงานเกษียณ อายุ แล้วก็พอวันที่หนึ่งก็จัดงาน วันรับตำแหน่งใหม่ นะครับวันรับตำแหน่งใหม่ แม่ทัพนายกองผบ.พลผบ.พันผบ.ร้อยอะไรก็จะต้องมาร่วมงาน ขวัญทหารของกองทัพภาคที่สอง จะใจหายแม่ทัพกุ้งเกษียณก็โอ้ย แม่ทัพใหญ่ เราเกษียณไปซะแล้วนะครับ มันอยู่ในอาการกึ่งโศกเศร้า คนใหม่ก็จะเพิ่งมารับหน้าที่แม้จะเก่งอย่างไรก็ตามนะครับ ผมวิเคราะห์เอานะครับ ไอ้ฮุนเซนจะอาศัยจังหวัดเนี้ย สร้างเรื่อง อาจจะยิงแย่เรา แบบเมื่อวาน พอเราตอบโต้ไป มันจะอ้างว่าเราเปิดฉากยิงมันก่อนตอนมันยิงเรามันไม่ถ่ายคลิป แต่พอเราตอบโต้มันถ่ายคลิปแล้วมันจะเปิดศึกเลยคลิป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  แล้วก็ใช้ทหารรีบบุกเลย สิบเอ็ดจุดเนี่ย สิบเอ็ดจุดมันยึดคืนได้แม้แต่จุดเดียวเนี่ยตอนนี้มันได้ปราสาทตาควายไปเนี่ย นะครับ มันเสียหน้ามากเลยมันเสีย จุดอื่นๆไปเนี่ย มันต้องพยายามบุก เพื่อเอาพื้นที่ ที่มันเคยครองอยู่เนี่ย คืนแม้แต่จุดเดียวมันถือว่าพบความสำเร็จแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็ไปแหกปากขอความช่วยเหลือ นะครับแหกปากขอความช่วยเหลือจากต่างชาติ ขอเงินบริจาคนะครับ เพราะมันรู้ว่ามันรีบบุกแล้วก็นั่นเดี๋ยวจะมีคนมาเจรจาให้หยุดยิงอีก เดี๋ยวมีคนมาเจรจานะครับทำสงครามกันอีกสักห้าวันสิบวันจะมีคนมาเจรจา นะครับ เอาเฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมจะได้ไม่ฉุกละหุกนะครับ จะได้เตรียมความพร้อมนะครับ ผมคิดว่าทางราชการทางกองทัพทางสภาความมั่นคงหรือทางรัฐบาลก็ประเมินสถานการณ์แบบผม เหมือนกันอย่างนี้แหละครับ เขาเลยต้องสั่ง หน่วยงานตำรวจ ปกติทหารเขาก็มีศักยภาพเต็มที่อยู่แล้ว จะใช้ศูนย์สงครามพิเศษซึ่งเก่งอยู่แล้ว นะครับ หรือจะใช้นาวิกโยธิน หน่วยซิล นะครับ เก่งอยู่แล้ว แต่นี่มาใช้หน่วยงานตำรวจ คือเรียกกำลังนเรศวรสองหกหนึ่ง นะครับ พลล่มเขาเรียกพลล่มนะครับเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดของตำรวจ คือนเรศวรสองหกหนึ่ง นะครับ ถามว่าไอ้หน่วยนี้มันเก่งยังไงก็เก่งที่ครับเพราะว่าไปรบในลาวในเวียดนามมาปฏิบัติงานสงครามลับแล้วนะครับ ในการ เรียกว่าเก่งที่สุดครับเก่งนะครับเก่ง ใช้ว่าเก่งที่สุดของตำรวจนะครับแล้วก็เวลาไปแข่งประกวดกับทีมนานาชาติ ก็ได้ที่หนึ่งนะครับฝึกหนักมากโหดมากนะครับ หน่วยรองลงมาคืออารินทราช สองหก นะครับอันนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบัญชาการตำรวจนครบาล แล้วก็ใช้หน่วย กำลังคอมมานโดนะครับ สังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง ใช้ถึงสามกองบัญชาการนะครับ ให้ เอากำลังพลไปประจำบริเวณแนวชายแดนในเขตกองทัพภาคที่สอง ตั้งแต่ปราสาทตาควายตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดอะไรขึ้นไปเลยนะครับ ช่องบกช่องจอมภูมะเขืออะไรนะครับ แสดงว่าทางราชการก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์มันไม่ดี ก็คาดการณ์ว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันคงบ้าสั่งบุกเราช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง อะไรประมาณนี้นะครับช่วงสับเปลี่ยนกำลังของ ทางฝ่ายทหารไทย แล้วมันใช้กองกำลังที่มันถือว่า บี เอส คิว กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน ไอ้กองกำลังนี้ มัน ถือว่าเป็นกองกำลังที่เก่งที่สุดของเขมรนะครับ เขาก็ฝึกมาประสิทธิภาพดีกว่าทหารประจำแนวชายแดนทั้งหมดนะครับ ไอ้ ทหารที่แก่ๆบ้างอะไรบ้างนะครับกินเหล้าเมายาบ้าง มันส่งกองกำลัง บี เอส คิว มาประจำ ไทยเราจะใช้ศูนย์สงครามพิเศษไปประจันหน้าเลยก็ได้นะครับเสริมกำลังของกองทัพภาคที่สองและตำรวจตระเวนชายแดน แต่เขาจะมองว่า มันจะไปผิดข้อตกลง ข้อตกลงว่าเราจะไม่ใช้กำลังทหารเข้าไปประชิดและก็ปะทะกันแต่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ เลยต้องขอกำลังตำรวจ เขาเรียกเอาผ้าหุ้มเหล็กครับ ตำรวจเนี่ย เราใช้ตำรวจนี่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบภายในประเทศและป้องกันอธิปไตย เสริมทหารรับยุทธการจากทหารคำสั่งจะมาจากทหารนะครับ แต่คำว่าตำรวจ ตระเวนชายแดน หรือชุดปฏิบัติการของตำรวจนะครับ มันจะทำให้สังคมชาวโลกเนี่ยมองว่าเราอยู่ในหลักกติกาสากล นะครับ หากมีการปะทะกัน และชุดนี้เก่งยังไงโอ้โห sniper โคตรแม่นเลยครับ sniper ของหน่วยต่างๆที่ส่งไปเนี่ยนะครับ อาวุธก็ดี เครื่องมือก็ดี ฝีมือก็ดี หน่วยนี้ไม่ได้ทำอะไรครับฝึกแม่นทั้งปีทั้งชาติครับ ฝึกทั้งปีทั้งชาตินะครับฝึกทั้งปีทั้งชาติ โรยตัวคือมันรบได้ทั้งบนฟ้า บนดินและในน้ำนะครับ ไอ้หน่วยที่ส่งไปของตำรวจนี่นะครับ เรียกว่าตรงสมุติภูมะเขือเนี่ย ถ้าหน่วยทั่วไปต้องลงบันไดนะ ใช้ลงบันไดนะครับ แต่ไอ้หน่วยที่ส่งไปสามหน่วยเราเนี่ยสามารถ โรยตัวฟืดฟืดฟืดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ หน้าผาจะสูงแค่ไหนก็ช่างนะครับ มันจะเกาะเชือกเขาไว้นะครับโรยตัวนี้ฟืดฟืดฟืดเนี่ยสามารถลงไปได้ไอ้หน่วยนี้สามารถโดดดิ่งพระสุธาได้ ไอ้หน่วยนี้สามารถเหินได้นะครับ เหินได้ คือเก่งผมยอมรับนะครับเป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยผมถือว่าหน่วยเนี้ยเก่งนะครับ นเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าเก่งที่สุดของตำรวจนะครับ เก่งที่สุดของตำรวจครับ โอ้โหไปฝึกนี่หนักครับไปฝึกนี่หนักครับ